กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ โพลดาราที่สุดของคนบันเทิง ทางด้านของชาวบันเทิงไทยรัฐขอจัดโพลดารามาเป็นของขวัญพิเศษแทนใจ โดยเราได้ออกสำรวจเสียงโหวตจากบรรดาศิลปินดารานักร้องทั่วฟ้าเมืองไทย เพื่อเฟ้นหาความเป็นที่สุดในสายตาของคนบันเทิงครับ มาดูในหมวดของพระเอกแห่งปี ปีนี้เป็นการ comeback ของณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งปีที่แล้วเพื่อนลืมโหวตจนไม่ติด top five แต่ปีนี้กลับมายิ่งใหญ่เอาไปเลยตำแหน่งแชมป์ด้วยคะแนน 18.6% แต่อันดับ 2 ก็จ่อกันมาติดๆชนิดหายใจรดต้นคอสำหรับป้องณวัฒน์ซึ่งชื่อนี้ไม่เคยตกชาร์ตอยู่ยงคงกระพันเหมือนขุนแผน เป่ามนต์มหาเสน่ห์จนเพื่อนเทคะแนนให้ 17.4% อันดับ 3 ถามกันมาเยอะ ซึ่งปีนี้พระเอกมหาชนมิกทองระยะมาแล้วแซงทางโค้งเข้าป้ายด้วยคะแนน 12.3% อันดับ 4 มี 2 คนเบียดกันมาครับ คือต่อธนภพและกอล์ฟอนุวัฒน์ฟาดคะแนนไปเท่ากัน 5.9% และสุดท้ายอันดับที่ 5 มา 2 คนก็คือเวียศุกลวัฒน์คุณพ่อป้ายแดงซึ่งเป็นแชมป์ในปีที่แล้ว และหมากปริญว่าที่เจ้าบ่าว ซึ่งได้คะแนน 4.3% เท่ากัน มาดูหมวดของนางเอกแห่งปีครับ แชมป์ปีนี้ควงกันมากับพระเอกแห่งปีเลย เมื่อเสียงส่วนใหญ่โหวตชื่อยาย่าอุรัสยา หวานใจของพี่แบรี่ ที่เพิ่งจะมีละครคู่กันในเรื่องลายกินรี ซึ่งคว้าคะแนนไป 16.8% อันดับ 2 เป็นของเบลล่ารานีที่ต้องเสียแชมป์ที่ครองมา 2 ปีซ้อนไป ซึ่งเป็นการแพ้ไปอย่างเฉียดฉิวด้วยคะแนน 14.7% อันดับ 3 ตามมาห่างๆ คือแอนทองประสม และนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภา ที่คว้ามาเท่ากัน 7.3% ครับ อันดับ 4 เป็นการกลับมาสู่ชาร์ตอีกครั้งของว่าที่เจ้าสาวคิมคิมเบอร์รี่ และนางเอกเคมีสาธารณะ มุกดาณรินรัก ที่ได้คะแนนโหวตเท่ากัน 5.0% อันดับ 5 มาถึง 4 คนด้วยกันครับ ได้แก่ใหม่ดาวิกา โบเมลล่า ทิสา วริธิสา และยีนเกวลินที่ได้คนละ 4.1% ทางด้านของนักร้องแห่งปีครับ มาแรงอย่างกติเทอร์โบสำหรับสาวมากความสามารถโบกี้ไลออน ด้วยผลงานเพลงที่ฮอตฮิตติดชาร์ตมากมาย ปีนี้เสียงโหวตก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมายืนหนึ่งที่ 14.5% อันดับ 2 ร่วงจากแชมป์ปีที่แล้วครับนนทนนท์แต่คะแนนก็ทิ้งห่างที่ 1 ไม่มากมาย โดยได้ไป 13.0% อันดับ 3 ยืนยงคงที่ตำแหน่งเดิมสำหรับอิงค์วรันธรซึ่งก็ทำคะแนนได้เท่ากับตูนบอดี้สแลมคว้าไป 9.3% อันดับ 4 ก็มี 2 คนเช่นกันครับ ดาแอนโดฟินและสิงโตนำโชคที่ได้คะแนนโหวตคนละ 7.2% อันดับ 5 ก็มา 2 เหมือนกันครับ บิวกิ้นพุทธิพงษ์และร็อกเลือดอีสานเจ้าของเพลง100 ล้านวิว โจอี้ภูวสิทธิ์ซึ่งฟาดคะแนนไป 5.1% ทางด้านของหมวดดาวรุ่งพุ่งแรง พุ่งแรงจริงๆครับสำหรับไบรท์นรภัทรที่ฟาดคาริสมาในละครใต้ล่าจนแจ้งเกิดระเบิดท็อปฟอร์มคว้าอันดับ 1 ไปด้วยโหวต 21.6% อันดับ 2 เป็นรองไม่มากสำหรับกราฟคณาวุฒิที่เป็นปีทองเปิดตัวช่อง 3 ด้วยละครมัดหัวใจใหญ่ซุปตาคว้าคะแนนไป 19.4% อันดับ 3 ข้ามฟากไปช่อง 8 พระเอกดาวรุ่งภูมิภูมิพันธ์จากศรีสะมานได้รับคะแนน 10.8% อันดับ 4 ปีนี้เหมือนขี่จรวดขึ้นมายืนแถวหน้าจากละครคุณชายโดยแจมรัชตะคว้าไป 9.6% อันดับ 5 ก็มานะยะดาณริญญาที่ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้านจากบทมิ้งในหนังสยองขวัญร่างทรงซึ่งได้รับเสียงโหวตมา 5.5% มาต่อกันที่หนุ่มวายแห่งปีครับมาแบบแพ็คคู่อันดับหนึ่งซึ่งได้รับเสียงโหวตถล่มทลายได้แก่พีพีกฤษฏ์ที่มาพร้อมกับบิวกิ้นพุทธิพงศ์โดยควงคู่กันฟันเสียงโหวตไปสูงถึง 24.0% อันดับ 2 พุ่งแรงจากเรื่องราวของสองชายกับรักต้องห้ามในละครคุณชายทำให้ฟรีมธนภัทรกับแจมรัชตะได้โหวต 15.5% อันดับ 3 เป็นของโอมทิติวัฒน์และฟลุกณทัศน์คู่จิ้นสุดฮอตที่เคยสร้างปรากฏการณ์รับ 3 ซีรีส์ใน 4 เดือนมาแล้วโดยคู่นี้ได้คะแนนไป 8.9% ตามด้วยอันดับ 4 ได้แก่เตตะวันกับนิวทิติภูมิคู่จิ้นวายจากซีรีส์ Dark Blue Kiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียวที่เคยทำให้แฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 1 ในไทยและอีกหลายประเทศมาแล้วซึ่งคู่นี้คว้าโหวตไป 7.8% และอันดับ 5 มา 2 คู่ได้แก่ซีเพริกกับนุนิวชวรินทร์สองหนุ่มหน้าใสที่มาแรงมากในปีนี้และคริสพีรวัตรกับสิงโตปรัชญาคู่จิ้นจากซีรีส์วายในตำนานโซตัสแม้ว่าจะประกาศยุติเส้นทางคู่จิ้นกันไปแล้วแต่ตำนานยังไงก็ยังเป็นตำนานซึ่งทั้งสองคู่วายได้เสียงโหวตไป 6.5% ถัดมาที่หมวดของคู่รักแห่งปีครับสมศักดิ์ศรีบัลลังก์สีชมพูปีนี้อันดับหนึ่งเป็นของคู่สามีภรรยาป้ายแดงแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลินที่มาสิ้นสุดทางแฟนควงแขนเข้าประตูวิวากันหลังจากคบกันมา 10 ปีถึงขั้นทำให้เพจทวงคืนแพตตี้ยอมยกธงขาวทั้งน้ำตาโดยคู่นี้ชนะใจได้โหวต 8.4% อันดับ 2 เป็นของณเดชน์กับยาย่าอุรัสยา เป็นปีที่หวานกันไม่บรรยะบรรยัง จนคาดว่ารักสุขงอมในปีนี้ ซึ่งได้รับเสียงโหวต 15.6% อันดับ 3 ตามเพื่อนมาเลยครับสำหรับคู่หมากปริญและคิมเบอร์รี่ เราจะได้เห็นงานวิวาห์ของคู่นี้กันช่วงต้นๆปีนี่แหละ จึงได้คะแนนไป 13.2% อันดับที่ 4 น้ำตาลยังเรียกพี่ครับสำหรับคู่เบสรักวนีและตรงตรงกฤษกร ซึ่งมีแฟนคลับคอย support ความรักมากมาย ได้คะแนนไป 12.3% อันดับที่ 5 มา 2 คู่ครับ นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนก เสียดายเพิ่งจะเปิดตัวสิ้นสุดทางเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนไม่นาน จึงมีผลงานความหวานไม่มากนัก จึงได้ไป 8.9% เท่ากับคู่เต๋อฉันทวิทย์และใหม่ดาวิกา ซึ่งคู่นี้ปีที่แล้วรั้งอยู่ตำแหน่งแชมป์ มาดูทางด้านของหมวดแซบซี่แห่งปี เป็นตำแหน่งที่ควบรวมความแซบและเซ็กซี่ไว้ด้วยกัน อันดับหนึ่งแหวกฟ้ามาเถลิงแชมป์เป็นปีแรกสำหรับนางฟ้าดราม่าอิงฟ้าวราหะ เจ้าของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ที่คว้าเสียงโหวต 12.8% อันดับ 2 เป็นของอดีตแชมป์ปีก่อนดิวอริสรา ที่ปีนี้ลดดีกรีแซบซี่เพราะทำหน้าที่คุณแม่ โดยได้คะแนนเท่ากับอ้ำพัชราภาที่ 10.5% อันดับ 3 ยังเป็นสองสาวกระแตอาสยามและยิปซี่คีรติ ที่เบียดบี้ขยี้ความแซบซี่กันเหมือนปีที่แล้ว ซึ่งได้คะแนน 8.4% อันดับ 4 ได้แก่ไมดาวิกาสาวเอวบางร่างน้อยแต่ความแซบซี่เต็มคาราเบลด้วยคะแนน 7.1% อันดับ 5 มาแพ็คคู่สาวเบียร์เดอะวอยซ์สาวใบหน้าหวานแต่ซ่อนความแซบซี่ไว้ในทุกอนูของเรือนร่าง ซึ่งคว้าไป 5.1% เท่ากับแพทณปภา คุณแม่ยังสาวที่มีผลงานในชุดบิกินี่ตลอดปีไม่มีพัก ทางด้านของดาวโซเชียลแห่งปีโหวตนี้ไม่แกะกล่องครับ ครองแชมป์คนแรกได้แก่พี่ทีและน้องพี ลูกชายฝาแฝดของบีมกวีและออยอติพร ที่คว้าตำแหน่งขวัญใจมหาชนไปอย่างเต็มภาคภูมิด้วยคะแนนโหวต 19.5% และล่าสุดครอบครัวนี้ก็เพิ่งจะมีสมาชิกใหม่เป็นฝาแฝดเพศหญิงอีก ทีนี้แหละบันเทิงคูณ 4 ไปเลย อันดับ 2 ต้องนุ้ยสุจิรายังยึดเก้าอี้เจ้าแม่ติ๊กต็อกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จึงคว้าเสียงโหวตไป 12.5% อันดับ 3 เป็นดีเจนุ้ยธนวัฒน์พิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดีกับอ้นศรีพันธ์ตัวแม่วงการติ๊กต็อกโดยทั้งคู่คว้าคะแนนเท่ากัน 9.3% อันดับ 4 ได้แก่เบสรักวนีเป็นสาวเน็ตไอดอลดังกระชอนก่อนจะไปแจ้งเกิดเป็นนางเอกละครสร้างคอนเทนต์มากมายจนมีฐานแฟนคลับใน IG และ YouTube นับล้านคน จึงไม่แปลกที่จะได้เสียงโหวตไป 14% อันดับ 5 คือแจ็คกี้ ชาเคอลีน ดาราสาวตัวจี๊ดเจ้าแม่รีวิวที่มีคลิปรีวิวทุกเรื่องในโซเชียล ซึ่งเจ้าตัวได้โหวตไป 6.6% มาดูกันหมวดสุดท้ายดาวบันเทิงแห่งปีครับ เป็นตำแหน่งของคนบันเทิงที่ได้รับการยกย่องจากคนบันเทิงด้วยกัน อันดับ 1 เป็นของหนุ่มกรรชัย เจ้าของฉายาพ่อบำบัดทุกข์ที่ใช้หน้าที่พิธีกรได้อย่างมีคุณค่า ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนที่ทุกข์ยาก คลี่คลายความขัดแย้งในสังคม จนได้เสียงชื่นชม 25.5% อันดับ 2 เป็นของซุปตาอ้ำพัชราภานางฟ้าของน้องหมาน้องแมว ที่เปิด IG ช่วยเหลือทาสน้องหมา และบ่อยครั้งที่ช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังชื่อเสียง จึงไม่แปลกที่ได้เสียงโหวต 21.3% อันดับ 3 ได้แก่โตโน่ภาคิน เป็นตัวอย่างของคนกล้าทำดี แม้จะมีขวากหนามข้างหน้า ก็พร้อมเดินฝ่าจากแคมเปญ1คนไหว้หลายคนให้ว่ายน้ำข้ามโขงจนได้รับเงินบริจาคให้โรงพยาบาลฝั่งไทยลาวกว่า 80 ล้านบาท ซึ่งจะช่วยชีวิตคนได้มากมาย ทำให้ได้คะแนนโหวต 20.2% อันดับ 4 นางเอกนางฟ้าเบลล่ารานีที่มีไลฟ์สไตล์เรียบง่ายและมีใจกุศล จะเห็นได้จากนุ่งห่มขาวเข้าวัดและร่วมงานบุญอยู่เสมอ ซึ่งก็คว้าไป 12.5% เช่นเดียวกับณเดชน์คูกิมิยะ พระเอกจิตใจงามและอภิชาตบุตรของแม่ปลา ซึ่งมักจะเห็นตามแม่ไปร่วมงานบุญไม่ขาด ขยันสร้างบุญสร้างกุศล ซึ่งก็ได้เสียงโหวตไป 11.8% นี่คือโพดาราที่สุดของคนบันเทิง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ครับ